สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านไพรงาม วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับโรงเรียนบ้านไพรงามให้มากยิ่งขึ้นนะคะ โรงเรียนบ้านไพรงามตั้งอยู่เลขที่ 11 หมู่ 15 ตำบลห้วยกระเจา อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี เป็นโรงเรียนขนาดเล็กมีนักเรียน 55 คน บุคลากร 8 คน เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมบรรยากาศการเรียนการสอนค่ะ โรงเรียนของเรานะคะใช้การจัดการเรียนการสอนระบบทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV เนื่องจากโรงเรียนมีครูผู้สอนไม่ครบชั้น และจบไม่ตรงเอก นอกจากนี้เรายังใช้การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้านการบริหารงบประมาณ โรงเรียนบ้านไพรงามเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก การจัดการงบประมาณที่มีข้อจำกัดจำเป็นต้องมีการวางแผนที่รอบคอบ เพื่อให้ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาและแผนปฏิบัติการประจำปีอย่างต่อเนื่อง มีการวิเคราะห์และกำหนดงบประมาณที่เหมาะสมกับความต้องการของโรงเรียน ส่งเสริมการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด มีการปรับปรุงแผนการใช้งบประมาณในปีถัดไปให้เหมาะสม มีการติดตามและประเมินผลการใช้งบประมาณในแต่ละปี มีการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการจัดทำงานบริหารบัญชีการเงินในระบบ e-budget และงานบริหารพัสดุและสินทรัพย์ในระบบ EGP
งานบริหารทั่วไป มีอาคารเรียนสองหลังที่ใช้ในการเรียนการสอน มีระบบน้ำบาดาลโรงเรียน มีเครื่องกรองน้ำเพื่อให้นักเรียนได้ดื่มน้ำสะอาด มีต้นไม้เยอะภายในโรงเรียนไพรงามมีต้นไม้เยอะร่มรื่น เหมาะแก่การเรียนการสอน มีการติดกล้องวงจรปิด เพื่อดูแลความปลอดภัยของนักเรียน และเป็นเวรในยามกลางคืน
สวัสดีค่ะ นางสุดาวดีแสงอุดมนะคะ เป็นหัวหน้างานบุคลากร งานบุคลากรก็จะเป็นงานพัฒนาบุคลากร ซึ่งมีโครงการส่งเสริมพัฒนาบุคลากร ประกอบไปด้วยกิจกรรมดังนี้ สนับสนุนให้คุณครูมีวิทยาศาสตร์ฐานะที่เพิ่มขึ้นที่สูงขึ้น ส่งเสริมให้มีการศึกษาดูงานจากโรงเรียนต่างๆ และก็ส่งเสริมให้คุณครูเข้าร่วม อบรมจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อนำความรู้มาพัฒนาปรับปรุงการเรียนการสอนในโรงเรียนให้มีคุณภาพมากขึ้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภทาวิเศษสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไพรงาม โรงเรียนบ้านไพรงาม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก โดยมีหลักการบริหารดังนี้ 1. การบริหารจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ 2. การส่งเสริมความร่วมมือกับชุมชน 3. เน้นการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน 4. บริหารการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ 5. สร้างการมีส่วนร่วมของครูและบุคลากร 6. พัฒนาและเสริมสร้างทักษะของนักเรียน และ 7. การใช้เทคโนโลยีในการบริหาร เพื่อการพัฒนาโรงเรียนของเราให้มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ